สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารสิริธัญเวชโรงพยาบาลธัญบุรี เวลา 13:55 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารสิริธัญเวชโรงพยาบาลธัญบุรีอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีซึ่งได้พระราชทานชื่ออาคารอันมีความหมายว่าอาคารทางการแพทย์อันเจริญรุ่งเรืองและเป็นมงคลพร้อมทั้งพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับที่ป้ายชื่ออาคารเป็นอาคารผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในสูง 10 ชั้นก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี 2563 เป็นช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 สามารถรองรับผู้ป่วยในได้วันละ 300 คนทั้งนี้โรงพยาบาลธัญบุรีเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 60 เตียงสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปชั้น 4 ทอดพระเนตรศูนย์ทันตกรรมประกอบด้วยทันตกรรมรากฟันเทียมการผ่าตัดศัลยกรรมในช่องปากทันตกรรมเด็กและทันตกรรมทั่วไปนอกจากนี้ยังมีห้องความดันลบแผนกทันตกรรมซึ่งในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ไม่สามารถให้บริการทันตกรรมได้โรงพยาบาลจึงจัดทำห้องความดันลบเพื่อให้บริการด้านทันตกรรมแก่ผู้ป่วยและช่วยลดความเสี่ยงของแพทย์ด้วยในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการศูนย์การแพทย์ตะวันออกโรงพยาบาลธัญบุรีซึ่งบริเวณนี้มีโรงพยาบาลชุมชนหลายแห่งเช่นโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วโรงพยาบาลสามโคกจึงมีแนวคิดที่จะพัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลธัญบุรีให้เป็นศูนย์การแพทย์ตะวันออกที่จะเพิ่มการเข้าถึงบริการและการวินิจฉัยอย่างรวดเร็วถูกต้องและปลอดภัยนิทรรศการสูตินรีวิถีธัญญะให้บริการสูตินรีเวชกรรมนอกจากบริการฝากครรภ์แล้วยังสามารถผ่าตัดคลอดได้ 368 รายไม่ต้องส่งต่อโรงพยาบาลปทุมธานีปัจจุบันสามารถผ่าตัดเนื้องอกในระบบสืบพันธุ์ที่ไม่ใช่มะเร็งได้ด้วยนิทรรศการศัลยกรรมผ่าตัดวิวัฒน์ผลงานศัลยกรรมโรงพยาบาลธัญบุรีเริ่มเมื่อปี 2558 จากการทำหมันหลังคลอดและโครงการสัญจรที่ร่วมกับศัลยแพทย์วิสัญญีแพทย์โรงพยาบาลปทุมธานีทำให้มีการพัฒนาศักยภาพห้องผ่าตัดจาก 1 ห้องเพิ่มเป็น 4 ห้องในปี 2564 นิทรรศการศัลยกรรมกระดูกและข้อก่อทำรงให้การดูแลรักษาผู้ป่วยกระดูกและข้อโดยหัตถการพิเศษที่สามารถให้บริการแก่ผู้ป่วยเช่นกระดูกหักไม่ซับซ้อนนิทรรศการกุมารเวชสดใสเด็กไทยแข็งแรงปัจจุบันมีกุมารแพทย์3คนทีมพยาบาลและเตียงผู้ป่วย30เตียงสามารถรองรับเด็กป่วยด้วยระบบทางเดินหายใจที่ต้องใช้เครื่องให้ออกซิเจนผสมอากาศอัตราการไหลสูงทางจมูกนิทรรศการจักษุโสตนาสิกสก่อประจักษ์ในปีงบประมาณ 2567 มีการดูแลผู้ป่วยแบบครบวงจรผ่าตัดต้อกระจกด้วยคลื่นความถี่สูงแบบแผลเล็กผ่าตัดสลายต้อกระจกแบบแผลเล็กด้วยคลื่นความถี่สูงมีผู้ป่วยได้รับการผ่าตัด 216 รายและรักษาโรคต้อหินด้วยการทำเลเซอร์นิทรรศการเวชศาสตร์ฟื้นฟูคู่ชุมชนดูแลผู้ป่วยระบบกล้ามเนื้อและกระดูกผู้ป่วยที่เข้าโครงการการบริบาลฟื้นฟูสภาพระยะกลางเช่นผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองโดยทำงานร่วมกับสหสาขาวิชาชีพแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนจีนใน3ปีที่ผ่านมามีผู้ป่วยเข้าโครงการ 174 คนนิทรรศการธัญบุรีห่วงใยใส่ใจสุขภาพจิตตั้งแต่ปี 2566 มีจิตแพทย์1คนสามารถให้บริการตรวจรักษาโรคจิตเภทได้เองรวมถึงรักษาด้วยระบบการแพทย์ทางไกลด้วย
องคมนตรีประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ครั้งที่ 1/2567 ที่ห้องประชุมหนุมาน 2 อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานกปร.พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้และพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมคณะอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ครั้งที่ 1/2567 มีระเบียบวาระต่างๆอาทิสรุปผลการลงพื้นที่ขององคมนตรีและคณะอนุกรรมการช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 ถึงมีนาคม 2567 ที่จังหวัดชุมพร นราธิวาส ตรัง สุราษฎร์ธานี กระบี่ และนครศรีธรรมราช รวม 7 ครั้งสรุปผลการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือ 17 เรื่อง 21 โครงการซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จ 11 โครงการและสรุปผลการต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ 9 โครงการซึ่งได้ดำเนินการแล้วคือโครงการต่อยอดโครงการอาคารอัดน้ำบ้านเนินทองพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดระนองที่ประชุมยังได้ร่วมพิจารณาความก้าวหน้าการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ที่อยู่ระหว่างดำเนินการ 7 โครงการรวมทั้งแจ้งแผนการลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคใต้ ขององคมนตรีและคณะอนุกรรมการช่วงเดือนพฤษภาคมถึงตุลาคม 2567 เพื่อให้การดำเนินโครงการสร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนอย่างยั่งยืนตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอดต่อไป
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 แก่เกษตรกร และราษฎรผู้ประสบภัยที่จังหวัดศรีสะเกษ ที่หอประชุมอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 ของมูลนิธิชัยพัฒนาจำนวน 162,465 กิโลกรัมเกษตรกร และราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดศรีสะเกษรวม 4 อำเภอ 43 หมู่บ้าน 10 ตำบลจำนวน 1,502 คน โดยมีหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้ในปี 2555 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ ต่อมาปี 2556 ได้จัดตั้งศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์ขึ้น เพื่อผลิตข้าวพันธุ์หอมมะลิ 105 เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทาน ปัจจุบันมีชุมชนที่เข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ 105 พระราชทานใน 3 จังหวัดคือ จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ